สวัสดีพี่น้องวันนี้ลงคลิปรัวๆให้ดูนะคะโอ้ยเปิดประตูออกมาพี่น้องจะได้ใจว่าพูดนะบอสคอยนะขนของมาเรื่องพึงนางความงามความเตรียมพร้อมของไลฟ์สิบเจ็ดคืนนี้พี่น้องพาไปเบิ่งไกลๆพี่น้องว้ายสากกระเบือยันเรือรบนี่แหละฐานของผู้นำที่ดีนะคะวัยรุ่นสร้างตัวเยี่ยมมากเลยค่ะคุณบอสค่ะไปเบิ่งพี่น้องบอสกำลังเห็นอย่างสะอ่อนแห้งค่ะ พี่น้องช่อง YouTube ตุ๊ตู่ประกายดาวนะคะพี่น้องวันนี้มามีจะพามาดูเบื้องหลังความหล่อความสวยและความสวยงามของคืนนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างตอนนี้สองบอสกำลังทำอะไรความเซอร์ไพรส์นะคะตึ๊บตึ๊บตึ๊บสวัสดีค่ะทำอะไรคะอ้า <laughs> เพื่อความงามไม่บอยข่อยเก่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนสวยนางฟ้ามาแล้วนางฟ้าเธียเตอร์
มันก็เปียกอะพี่ มาแล้วมา
อ่ะคอนอยจะพี่น้อง
มาเล่นเนาะนี่เนาะ
อันนี้เขาเอิ้นสากกระเบือยันเรือรบค่ะโอ้ยเก่งคักประกายดาวบุกครัวปาดมีหนังหมูมีผักมีสาระแหน่แสดงว่า
ลาบหมู
แสดงว่าวันนี้เมนูลาบเกิดขึ้นมาแล้วแน่นอนลูกชายกำลังกดอุปกรณ์ทำการแสดงคุณแม่กำลังค้นหายังบุก
ลาบหมูค่ะ
<laughs> บ้านหลังนี้ช่วยกันทุกคนจ้าเสียงตับป๊อกป๊อกไม่ค่อยหาอย่าง
อ่ะแบบไม่ใช่
<laughs> ลูกชายอยู่ทางนอกเมนูเด็ดคือนี่เชฟกระทะเหล็กมันเป็นเชฟกระทะเหล็กนี่เชฟเฮาเลี้ยงหลายเฮาต้องเชฟหม้อมังมาหม้อเหล็กนะคะป้าเลยค่ะเบื้องหลังความความแซ่บความอิ่มที่บทโนกล่าวถึงบ่อยๆทุกหลังหลังไลนะคะวันนี้ขอบคุณแม่ครัวพี่ปูนคนสวยก๋วยเตี๋ยวไก่เฮ็ดเสียพี่น้องคนละกินใส่คนละคิดฮอดยาวๆผักพริกพร้อมเพียบพร้อมเลยงามเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวค่ะแซ่บอันนี้คนลาบหมูพี่น้องนี่มีเคล็ดลับนี่เชฟกระทะเหล็กแทนแทนแทน
แม่งูดิเหรอยานมีตามมางูเขาคั่ว อ่ะสุกแล้ว
สะอ่อนสะอ่อน
กำลังเด็ดผักค่ะ
ตับหายตับหายสิบ่โทษไผสิโทษสองคนนี้
อืม หั่นผักไปกินไปค่ะ
เออผัดผักไปกินไป ตับมันเลยพี่น้อง นี่นะคะหน้าตาของควายค่ะ ควายเสียงวิหคปาดเมียนผัก
อร่อยมาก
อร่อยมาก แบ่งมาให้บอดแล้วค่ะ
เขาแบบเผ็ดๆแบบแตกสวด
สิบกาพี่น้อง ทีมงานถึง Channel มาถึงแล้วค่ะสวัสดีค่ะวิวันนี้มีแบบเซอร์ไพรส์มากเลย
ไม่เซอร์ไพรส์เหรอครับ
ว้าวมุมกล้องวันนี้ต้องเลิศ พี่น้อง เรามีเซอร์ไพรส์ เกิดอะไรขึ้นบนไร้สิบเจ็ดนี้นะคะพี่น้องเว้ย เว้ย เอ้ย พิรดาเธอขึ้นไปอยู่ทำไมตรงนั้น เออพี่น้องนี่นะคะ ให้คอยติดตามในไลฟ์สิบเจ็ดคืนนี้กันแล้วกันนะจ๊ะ จะเกิดอะไรขึ้นอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับพิธีเสียงวิหค
อีเป็ดกระเทยนะครับ
ไว้ผีกระเทยสิลูกเออไว้ไว้โอเค